เออ
เราว่าไอ้พร้อมชนะฮะ
ระวัง
น้องพร้อมเอา
ระวังเลย
one two three four five
เออ
เออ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 
เออเออ
ไม่ก็ใส่ครั้ง แม่รู้สึกเลยแม่เองกินกี่เลยแม่แม่ไว้ตบฟงฝรั่งเบะเลยจ้ะ
ตกลงหอม
น้อง
หอมแพ้
บายบาย
โอเคค่ะบายบาย
Der, der mit seinem Poser nach hinten raus. Der schwimmt besser.
เฮลหมดเลยข้างๆรุ่นเรเน่เนี่ย
Was immer? Immer haben die gewonnen. ยังชุดวันไหนเจ้าแข่ง
เดี๋ยวผู้หญิงผู้หญิง
อามุนเลิงผู้หญิงมวยวิตีเนาะ
ไม่แค่กี่เอาแข่งแข่งเนี่ยเราแต่กี่จัดอย่างไร
ว่าลงแข่ง
อะไรเฮียนจ้ะนะ
ชนแข่งลงแข่ง
เอามีผู้หญิงที่เขาลงแข่งเดี๋ยวจะมีผู้หญิง
ในชุดนะ
ปีที่ผ่านมาใส่ชุดว่ายน้ำใครว่ามาด้วยอ๋ออะไรนี่อะไรนี่มือแล้วมืออีกคำเนี่ย อันนี้คือหน้าตาของชมหน้าผู้ชนะนะคะพี่พี่อ้วน
ควรจะชนะค่ะนะกับปา
<laughs> อากาศเย็นแต่บักซีดาบยัน เซโฮกับอะไรนะ ดี แฮชิง แฮชิงอะ ข้างหลังก็จะเป็น ผู้ดูแลความเรียบร้อยผู้คอยคอยช่วยเหลือค่ะ
เอาคนชนะไปแข่งกัน
ตัก โยไดเธอจะยืนตัวใครบิดไดคนขมาขมาแต่เมื่อไดเนี่ยมาซี่คือรักปุง นี่ เธอจะได้ทำทำชัดมุงเงยมุใจเบกบาลไม่เคยนี่เบกบาลไม่เคยสะดำไข่บอง ฮะ สุดได้
ความแตกต่างนะคะ
สุดได้ ฮะ ไหน มึงเคยมึงเคย อันนี้คู่ต่อไปฮะ อ๋อคนนั้นชนะ